สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ช่องเสน่ห์ทุเรียนพี่บุญมามาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป ไปดูการปลูกองุ่นดำแม่มดนะครับ มาดูต้นกล้าขององุ่นดำแม่มดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sweet Surprise มันก็จะ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเอามาปลูกมาเลี้ยงไว้ในกระถางในตะกร้าสองอาทิตย์ อันนี้ที่ขึ้นค้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นองุ่นที่ปลูกเก่านะครับ มันก็จะเขียว ต้นต้นพันธุ์ขององุ่นดำแม่มดพี่บุญมาเอามาเลี้ยงไว้ก็ยังไม่ได้ ใส่ปุ๋ยมันก็เลยไม่เขียวเหมือนเหมือนต้นที่ปลูกไว้หนึ่งเดือน อันนี้ปลูกไว้หนึ่งเดือนมันจะขึ้นค้างนี่นะครับ ยอดมันพุ่งเลย อ่า มันทำมันทำให้ อะไรปลูกไว้หนึ่งเดือนแล้วพี่บุญมาให้ปุ๋ยให้อะไรแล้ว มันก็เลยมันก็เลยใบเขียวแล้วก็มันก็แตกยอดได้ดีกว่าอันแรกๆนะครับ นะพี่บุญมาปลูกไว้เนี่ยคือทำค้างไว้ให้องุ่นเนี่ยคือจะ พี่บุญมาจะไม่ทำโดมนะครับ พี่บุญมาจะปลูกแบบปลูกแบบเปิด ปลูกกลางแจ้ง ปลูกแบบเปิดเหมือนเหมือนที่ ที่ราชบุรีเขาทำนะครับ ที่ราชบุรีเขาทำเขาก็ปลูกแบบเปิดนะครับ ไม่มีโดม อันนี้พื้นที่ปลูก องุ่นดำแม่มดนะครับ ที่พี่บุญมาจะมาปลูกใหม่นะครับ ก็จะรกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องถางออกแล้วขุดขุดดินปลูกแค่สองต้นครับวันนี้ ต้องจะต้องถางถางหญ้าถางดินนะขุดหลุมออกปลูกสองต้น ก็พรวนดินรอบๆนะครับปลูกขุดให้มันลึกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าดินจะได้ไม่แน่นราก รากขององุ่นมันจะได้หากินได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน ในตะกร้านะครับ เลี้ยงไว้ในตะกร้าก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราเอาเอาเอ่อองุ่นออกจากตะกร้าก็ระวังนิดนึงนะครับ รากมันจะขาดนะครับ เพราะว่ารากมันเดินเร็วมากเลย รากมันจะ รากมันจะออกขาวๆมันแตกรากได้ดีพอสมควร เวลาเราออกเอาเราออกจากตะกร้าเนี่ยมันเรา มันเอาออกยากนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึง อย่าทำให้มันกระทบกระเทือนมาก หลังจากนั้นเราก็ลงหลุมนะครับนะท่านผู้ชมลงหลุมได้เลยเนี่ย ลงหลุมเสร็จก็ผูกเชือกผูกอะไรให้มันอย่าให้ เพราะว่าให้เถามันมันเลื้อยขึ้นไปตามเชือก หลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบครับ ดินกลบโคนให้รอบนะครับ อันนี้ก็เป็นดินปลูกนะครับ ท่านผู้ชม พี่บุญมาเนี่ยเอาดินเอาดินมา มากลบโคนเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นหน้าดินอันเก่าของมันนะครับ เป็นดินที่เราปรุงไว้แล้วเอามากลบโคนเป็นการช่วย ช่วยองุ่นเรา นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีแร่ธาตุอย่างอื่น มาให้องุ่นเราได้ได้กินได้ได้แร่ธาตุธาตุรองธาตุเสริมของมันได้ได้ครบถ้วนนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนของเรา เติบโตได้เร็วนะครับ แล้วก็ กดกดดินให้แน่นๆนิดนึงนะครับ รากจะได้จับจับดินเร็ว พอรากจับดินเร็วเนี่ยคือ องุ่นของเรามันจะไม่เหี่ยว มันจะต่อยอดได้เลยครับ หลังจากนั้นเรานี่นี่ที่สำคัญเลยครับ เพราะว่าหน้าแล้งหน้าแล้งเนี่ยต้องทำเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยเอา เอาฟางนะครับ ฟางที่วัวกินนี่แหละ ที่มันวัวกินมันย่ำมันอะไรเนี่ย เอามาคลุมหน้าดินไว้ เป็นการรักษาความชื้นหน้าดิน อ่า แล้วก็เวลาเรารดน้ำอะไรรดน้ำลงไปนะครับ ราดด้วย อ่า อี เอ็ม หรือราดด้วยน้ำหมักเนี่ย พวกปุ๋ย พวก พวกฟางพวกนี้นะครับ มันจะย่อยเป็นปุ๋ยไปด้วย มันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับองุ่นของเราได้ดีนะครับ องุ่นเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ท่านผู้ชม นะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ที่ทำเงินได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ถ้าเราทำได้เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีเลย ต้อง ต้องเราเกษตรกรเราต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ อ่า เวลาเราปลูกอะไรเนี่ยเราต้องหาความรู้ หาความรู้ มีความรู้ มีประสบ มีประสบการณ์ มีทุน แล้วก็ รู้การตลาด ทำการตลาดให้ได้นะ ถ้าเราทำ ทำได้นะ สามสี่ขั้นตอนอย่างนี้นะครับ จะทำให้เราทำเงินได้จากการ การเกษตรของเรานะครับ หลังจากนั้นเราลด ลดน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ย ลดน้ำเลยครับ เนี่ยพี่บุญมาผูกเชือกผูกอะไรให้มันเลื้อยตามเชือกนี่แหละเนี่ย พันตามเชือกมันมีมือครับท่านผู้ชม ทุเอ่อ ไอ้อะไร องุ่น องุ่นมันมีมือมันจะเลื้อยตามเชือกที่เราผูกนี่แหละนะ รดน้ำให้ชุ่มไปเลยครับ รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำรอบๆบริเวณนี่แหละนะ นะ มีทั้งทุเรียนทั้ง องุ่น อันไหนรอดคือรอดนะครับนะ อ่อนแอก็แพ้ไป พี่บุญมาถือคติแบบนี้แล้วตอนเนี้ย เพราะว่าจะไปรอเฉพาะทุเรียนก็ไม่ไหวนะครับ ปลูกแบบระบบ ระบบเปิดครับ พี่บุญมาจะไม่ทำโดมนะครับ ที่สำคัญ ที่เราจะต้องระวังนะครับสำหรับองุ่นนะคือเพลี้ยไฟอ่ะ เพลี้ยไฟที่เราจะต้องระวัง พวกเพลี้ยไฟ พวกแมงอีนูน นอกจากนั้นเราก็ดูระบบน้ำระบบปุ๋ยแค่นั้นนะครับ แต่น้ำอย่าให้ขาด สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้า จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง พี่มาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน สวัสดีนะครับ